สวัสดีค่ะ เรามาเรียนกันต่อนะคะกับออนไลน์ วิชาคอควาย 21104 คณิตศาสตร์พื้นฐาน 8 สำหรับนักเรียนชั้นม 1/2 ถึง 1/4 นะคะ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 2 อากาศที่ 25 เดือน 12 ปี 63 นะคะ ก็สอนโดยคุณครู Jormsurang Apisinghatawat นะ ตอนนี้เราจะขึ้นที่บทที่ 1 สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แล้วก็เป็นหัวข้อ 1.3 การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ต้องเปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนักเรียนจะได้เข้าใจ อันนี้ให้นักเรียนจดนะคะ จากหนังสือ เรียนอยู่ หน้าที่ 29 แล้วก็ 30 หน้า 29 ถึง 30 ให้นักเรียนจด สมบัติสมมาตรคือถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆ ก็คือมันเท่ากันใช่ไหม อันที่2สมบัติถ่ายทอด เมื่อ a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว ตัวหน้าคือ a กับ c จะเท่ากัน ข้อ 3 สมบัติของการเท่ากันกับการบวกก็คือ a เท่ากับ b แล้วถ้าเอา c บวก a แล้วก็เอา c บวก b จะต้องเท่ากัน ข้อ 4 สมบัติการเท่ากันของเกี่ยวกับการคูณ ถ้า a เท่ากับ b แล้วก็เอา c คูณกับ a ทางซ้าย เอา c คูณกับ b ทางขวา ก็ต้องเท่ากันด้วย ดูอันนี้เนี่ยนะ อันนี้ก็จดนะคะ อันนี้มาจากหนังสือหน้า 32 ประโยคนี้มาจากหน้า 32นักเรียนจดนะ จดประโยคนะคะ การแก้สมการคือการหาคำตอบทั้งหมดของสมการ แล้วก็ประโยคนี้ มาจากหน้า 34 จดเหมือนกัน สมการที่สามารถตัดให้อยู่ในรูป a บวก ax บวก b เท่ากับ 0 เมื่อ x เป็นตัวแปร แล้วก็ค่า ab เป็นค่าคงตัว แล้วก็ a ต้องไม่เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ เรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะอะไร เพราะมีตัวแปรแค่ตัวเดียวคือตัว x ส่วน a กับ b จะเป็นตัวเลขใช่ไหม นี่ก็จดนะ จดประโยคนี้ลงไป เดี๋ยวเราจะมาเฉลยใบงานที่ 2 กันนะคะ ใบงานที่ 2 จงแก้สมการต่อไปนี้ โจทย์คือข้อ 1 5x บวก 6 เท่ากับ 31 5x บวก 6 เท่ากับ 31 จะเห็นว่าจริงๆต้องการหาค่าอะไรต้องการหาค่า x ใช่ไหมแต่ดู x นี่นะมันโดน 5 คูณอยู่ใช่ไหมคะแล้วมันก็ยังบวกกับ 6 ดังนั้นเราต้องการหาค่า x ต้องกำจัดในสิ่งที่อยู่ไกลกับ x ก่อนดังนั้นเราก็ต้องย้าย 6 ก่อน 5x ไม่ได้ย้าย 3x ไม่ได้ย้ายให้ดู 6 6 อยู่ทางซ้ายเป็นบวกย้ายมาทางขวาจากบวกตรงข้ามกับบวกต้องเป็นลบ6โอเค เป็น 5x เท่ากับ 31 ลบ 6นะ31 ลบ 6 เหลือ 25 คราวนี้ 5x เท่ากับ 25 x มันโดนคูณด้วย 5 ใช่ไหมต้องการให้เหลือแต่ x ต้องเอาอะไรไปหาร มันคูณ 5 อยู่ก็ต้องเอา 5 ไปหาร ถ้าหารด้านซ้ายต้องหารด้านขวาด้วยนะ เหมือนเดิมครูเปลี่ยนสีให้ดู 5 1 5 ตัดกันได้ใช่ไหม ด้านขวา 5 1 5 5 5 25 ตัดกันได้ 5 ดังนั้น x เท่ากับเลข 5ตัวคำตอบคุณครูทำให้ดูข้อหนึ่งเนาะที่เหลือของนักเรียนต้องลองทำเอง ตรวจคำตอบลองแทนค่าดู แทนค่า x ได้ 5 เป็น 5 คูณกับ 5 บวก 6 เท่ากับ 31 5 คูณ 5 เป็น 25 บวก 6 เท่ากับ 31 25 บวก 6 เท่ากับ 31 เท่ากับ 31 เป็นจริง ดังนั้น x เท่ากับ 5 เป็นคำตอบของสมการ ตอบดังนั้น 5 เป็นคำตอบของสมการตอบ 5 ข้อ 1 ตอบ 5 นะ ต่อไปข้อ 2 ตรงแก้สมการต่อไปนี้ ลบ112 ลบ 2y เท่ากับลบ 24สังเกตนะคะตอนนี้ต้องการหาค่า y ใช่ไหมแต่ y มันโดนคูณด้วยลบ 2แล้วก็แถมมีลบ112อยู่ข้างหน้าด้วย เหมือนเดิมอยากหาค่า y ก็ต้องกำจัดตัวที่ไกล y ก่อน คุณครูเขียนสิ่งที่ไม่ต้องทำอะไรคือลบ 2y เท่ากับ 24แต่สิ่งที่คุณครูไม่เขียนคืออะไรกำลังจะย้ายใช่ไหมดู112อยู่ทางซ้ายเป็นลบ ไปอยู่ทางขวาต้องกลายเป็น บวก112นี่นะแบบนี้เลย ดังนั้นด้านซ้ายก็จะเหลือลบ 2y เท่ากับ ลบ24บวกด้วย112อันเนี้ยเครื่องหมายลบอันนี้เครื่องหมายบวกก็คือเป็นหนี้24 บาทใช่ไหมแต่ว่ามีเงินมาทำมา112ดังนั้นก็ต้องเอา112ลบด้วย24ตั้งลบกันนะคะ อันนี้2ลบ4แม่ต้องยืมใช่ไหม1ยืมก็เหลือ0เหลือ12 12ลบ4เหลือ8 10อันนี้รวมเป็น1ไปกับ0เป็น10เนาะ10ลบ2เหลือ8ดังนั้นได้88ตอนนี้เหลือลบ2คูณกับ y เท่ากับ88อยากให้เหลือแต่ y เอาอะไรไปหารเอาลบ2ไปหารทั้งสองข้าง ลบ 2y หารได้ลบ2เหลือ y ด้านซ้าย88หารได้ลบ2คำตอบเป็นลบใช่ไหมคะเพราะตรงเข้ามาตรงข้ามกันดังนั้นก็สูตรคูณแม่2 2 4 8 2 4 8 y เท่ากับลบ44ดังนั้นตอบลบ44เป็นคำตอบของสมการ ตอบลบ44นะ ต่อไป ข้อ3 12คูณกับวงเล็บ9ลบ x เท่ากับ84ความจริงต้องการหาค่า x ใช่ไหมแต่ว่า x นี่นะมันโดนลบอยู่กับ9แล้วแถมมันโดน12คูณถูกไหมคะ บอกแล้วว่าตรงข้ามกับคูณต้องทำยังไง เอาไปหารทั้งสองข้าง ไปหารทั้งสองข้าง ดังนั้นคุณครูเปลี่ยนสีก่อน12 1เป็น12 12 1เป็น12ใช่ไหมหารอย่างนี้12เท่าไหร่12 5เป็น60 12 6เป็น72 12 7เป็น84นี่ เป็น84ใช่ไหม เลข7ดังนั้นประโยคข้างหน้าเหลือ9ลบ x เท่ากับ7ให้นักเรียนดูนะ9ลบ x เท่ากับ7ต้องการที่จะหา ค่า x ใช่ไหมมี2แบบแบบที่1เราเห็นแล้วว่า x กับทางซ้ายเป็นลบ x อยู่ทางซ้ายเป็นลบ ถ้าย้ายมาทางขวาต้องกลายเป็นบวก ดังนั้นถ้าคุณครูทำวิธีที่1คุณครูเอา9ไว้ที่เดิมแต่คุณครูจะย้าย x x อยู่ทางซ้ายเป็นลบมาทางขวากลายเป็นบวก x นี่ใช่ไหม แล้วครูก็ x ไว้ตรงนี้ส่วนคุณครูจะย้าย7จากทางขวาเป็นบวกย้ายไปทางซ้ายเป็นลบ ดังนั้นก็จะกลายเป็น9ลบ7เท่ากับ2เท่ากับ x ซึ่งมันก็อันเดียวกันกับ x เท่ากับ2หรือ อีกแบบหนึ่งประโยค9ลบ x เท่ากับ7คุณครูก็ย้ายแค่9เลย คุณครูปล่อยให้มันเป็นลบ x ถูกไหม ส่วนทางนี้เป็น7 9ทางซ้ายเป็นบวก อันนี้วิธีที่2 คราวนี้ 9 ไปทางซ้ายเป็นบวก ไปทางขวาเป็นลบ 9 กลายเป็นลบ x เท่ากับ7ลบ9ได้ลบ2ซึ่งมันลบทั้งสองค่าต้องเอาลบ1ไปหาร พอเอาลบ1ไปหารตัดทอน จริงๆมันมี1คูณอยู่ใช่ไหมก็คือลบ1คูณกับตัดกับลบ1อันนี้ลบก็ตัดกับลบ ดังนั้น x ก็จะตอบ2เหมือนกัน ดังนั้นนักเรียนสามารถทำแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ ได้2วิธีนะ งั้นตอบอะไร ข้อนี้2เป็นคำตอบของสมการ ดังนั้นตอบ2ข้อต่อไป ข้อ 4 0.6x บวก 0.5 เท่ากับ 0.14 0.6x อันนี้คุณครูจะเขียนสิ่งที่ยังไม่ย้ายก่อน เพราะเราจะย้ายตัวไหน จะย้าย 0.5 ใช่ไหม 0.5 อยู่ทางขวา อยู่ทางซ้ายเป็นลบ ย้ายมาทางขวากลายเป็นทางขวา งงแล้วเอาอยู่ทางซ้ายเป็นบวก ย้ายมาทางขวากลายเป็นลบ 0.5 อันนี้ได้ 0.6x เท่ากับ 0.4 ลบ 0.5 ค่า 0.5 มากกว่าใช่ไหม คำตอบจะตามตัวมาก คำตอบเป็นลบ นักเรียนก็เอา 0.5 ไปลบกับ ไปตั้งลบกับ 0.14 ซึ่งตรงนี้ 5 ก็คือ 50 ใช่ไหมคะ ยืม 5 ก็เหลือ 4 ตัวหลังเป็น 10 10 ลบ 4 เหลือ 6 4 ลบ 1 เหลือ 3 ดังนั้นตอบลบ 0.36 คราวนี้ด้านซ้าย 0.6 คูณอยู่กับ x ต้องการหาแต่ x ก็เอา 0.6 ไปหารทั้งสองข้าง ตัดทอน อันนี้ตัดกันได้เลย อันนี้นักเรียนต้องมองเหมือนสูตรคูณแม่ 6 อ่ะ 6 6 ได้ 36 ใช่ไหมคะ ไหนดังนั้นตอบเลย ข้างบนเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ข้างล่างเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ตอบอะไร 2ตำแหน่งหาร เดี๋ยวนะปากกาหาย 2ตำแหน่งหาร1ตำแหน่ง ก็ได้เป็น เดี๋ยวนะ เจอแล้ว x สักครู่นะคะ ได้เป็นอะไร แก้ปัญหาไม่ได้อะ นี่แล้วกัน x เท่ากับ ลบ 0.6 ได้ x เท่ากับ0ลบ 0.6 นะคะ ดังนั้นก็ตอบว่า ลบ 0.6 เป็นคำตอบของ สมการตอบลบ 0.6 ต่อไป ได้แล้วใจหายเชียว ต่อไปข้อ 5 1ส่วน3คูณกับวงเล็บ y ลบ4เท่ากับ7อ่ะ1ส่วน3คูณกับ y ลบ4เท่ากับ7ต้องการหาค่า y ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้จะเห็นว่า y นะมันต้องลบ4แล้วก็ต้องแถมด้วยคูณ1ส่วน3ตอนนี้ถ้ามองรวมๆมันก็คือ1ส่วน3กับการคูณใช่ไหม มันคือการคูณด้วย1ส่วน3กับการหาร อยากให้3ตัวล่างมันหายต้องคูณด้วยอะไร คูณด้วย3ทั้งสองข้าง ดังนั้นถ้าคูณได้3ทั้งสองข้าง มันก็ตัด3กับ3ได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะกลายเป็น y ลบ4เท่ากับ7คูณ3เป็น21 ตอนนี้เหลือแค่ y ลบ4อ่ะ ย้ายลบ4ลบ4อยู่ทางซ้ายเป็นลบไปทางขวากลายเป็นบวก4ดังนั้นตอบ y เท่ากับ25เสร็จแล้ว ตอบ 25 เป็นคำตอบของสมการทบทวนอีกทีนะ การที่1ส่วน3มันคูณอยู่กับ y ลบ4ส่วน y ลบ4เท่ากับ7ใช่ไหม ต้องการให้1ส่วน3มันหายมันคือการ คูณ1ส่วน3ก็จริงแต่คือมันคือการหารนะมันหารได้3นักเรียนจึงต้องเอาอะไรคูณนะ คูณด้วย3ทั้งสองข้าง เพื่อที่จะให้ตัดทอนกันได้3กับ3ตัดกันได้ มันเลยจึงออกมาเป็น y ลบ4เท่ากับ21กลายเป็น y เท่ากับ21บวก4ตอบ y เท่ากับ25ค่อยๆทบทวนนะคะ ข้อนี้จะยากหน่อย ข้อสุดท้ายข้อ 6 2x หาร3บวก1ส่วน5เท่ากับ x ส่วน3บวก4ส่วน5ถ้านักเรียนดูคร่าวๆจะเห็นว่ามี x กี่ตัว มีตัวนี้กับตัวนี้ แต่จริงๆมันคือ x อันเดียวกันใช่ไหมตัวแปร x เหมือนกันใช่ไหมคือยังเป็นตัวแปรเดียวอยู่ ก็ต้องย้ายตัวแปร x มาทางซ้าย สิ่งที่ไม่ใช่ x ไปทางขวา มาดู 2x ส่วน3บวก1ส่วน5เท่ากับ x ส่วน3บวก4ส่วน5ก่อนอื่นคุณครูจะทำอย่างนี้ ตั้งหลักก่อน ตอนนี้ตัวหน้า 2x บวก3มันเป็น x อยู่แล้ว เราก็เขียนมันลงมาเป็น 2x ส่วน3คราวนี้เป้าหมายต่อไปคือ เราอยากจะให้ตัวนี้ย้ายมาทางซ้ายใช่ไหมคะ ต้องการย้ายมาทางซ้ายเนาะ x ส่วน3อยู่ทางขวาเป็นบวก ย้ายไปทางซ้ายกลายเป็น ตรงข้ามกับบวกเป็นลบ ลบด้วย x ส่วน3ส่วนด้านขวาเป็น ตอนนี้ตรงนี้ย้ายไปแล้วนะ ด้านขวาเหลืออะไร เหลือ4ส่วน5ใช่ไหมนี่ตรงเนี้ยกับที่ ด้านขวาอันเนี้ยคุณครูแค่ดึงลงมา คราวนี้บวก1ส่วน5อยู่ทางซ้ายเป็นบวกมาทางขวากลายเป็นลบ1ส่วน5อย่างนี้ คราวนี้ก็ลบเลข ตรงเนี้ยส่วนเท่ากันคือเลข3คราวนี้ 2x ลบ 1x เหลืออะไร จริงๆแล้วเขามีเลขที่ไม่เขียนอยู่หน้า x ก็คือเลข1 2ลบ1ได้1ดังนั้น 2x ลบ 1x ได้ x กลายเป็น x ส่วน3เท่ากับนะอันนี้ส่วนเท่ากันแล้วคือ5ใช่ไหม4ไปลบ1ได้3ตอนนี้จะเห็นว่า x มันหารได้3ต้องการให้เลข3มันหายไป ก็ต้องเอา3มาคูณทั้งสองข้างของสมการ3คูณสองข้างของสมการนะอ่ะคราวนี้ตัดทอน3 1 3 3 1 3ใช่ไหมคราวนี้4 4ลบ1ได้3ส่วน5ตัดกันไม่ได้ข้างซ้ายข้างขวา ก็กลายเป็น x เท่ากับ3คูณ3เป็น9ตอบได้9ส่วน5ดังนั้นข้อนี้9ส่วน5เป็นคำตอบของสมการ ทบทวน นะ 2x ส่วน3บวก1ส่วน5เท่ากับ x ส่วน3บวก4ส่วน5ขั้นตอนคือย้ายสิ่งที่เป็น x มาทางซ้ายให้หมด คราวนี้อันนี้ก็คือไม่ต้องย้ายถูกไหมคุณครูเขียนสิ่งที่ต้องย้ายก่อนนะ4ส่วน5ทางขวาดีแล้ว ย้าย x ส่วน3ทางขวาเป็นบวกมาทางซ้ายเป็นลบ x ส่วน3 1ส่วน5ทางซ้ายเป็นบวกมาทางขวากลายเป็นลบ1ส่วน5กลายเป็น 2x ลบ 1x เหลือแค่ x ส่วน3ฐานเท่ากันแล้วคือ5 4ลบ1ได้3ต้องการให้เลข3หายไปจึงคูณด้วย3คูณด้านหน้าและด้านหลังได้ค่าเท่าเดิมนะ คูณด้วย3เพื่อที่จะตัดทอน3 1กับ3ดังนั้นได้ x ทางซ้ายด้านขวา3คูณ3เป็น9ส่วน5ตอบอะไรตอบ9ส่วน5ทบทวน งั้นก็ไปพิจารณาดีๆค่อยๆดูซ้ำทำซ้ำเรื่อยๆนะคะ การบ้านสิ การบ้าน EP ที่2ตรวจคำตอบในใบงานที่2ที่ได้ในคาบที่แล้วและแบบฝึกหัดที่3จำนวน4ข้อ ต้องแช่หน้านี้ไว้ ให้ทำในสมุดหรือใบงานที่หักได้แล้วแต่ว่า1/3ได้ใบงานที่3ยัง นักเรียนจด ลงสมุดแล้วก็ทำไม่ได้ทำยังไงใจเย็นๆ เพราะถ้ามีคลิป EP 2ใช่ไหม EP 3จะเป็นอะไร EP 3ก็จะมี เฉลย ถูกไหม ดังนั้นก็จะเย็นๆค่อยๆทำไปนะโอเค ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองอย่าไปอยู่ตรงที่คนเยอะๆใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะเราต้องรอดไปด้วยกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ